ขอบสนามหามาเล่า อัปเดตวงการฟุตบอลที่มาทุกวันโดยท่านไม่ต้องอ่าน วัลคอตเร็วกว่าอย่าเวนเกอร์เชื่อวัลคอตเร็วกว่าเบเยริน อาร์เซนเวนเกอร์ครับผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลเชื่อว่าทีโอวัลคอตคือนักเตะที่เร็วที่สุดของทีมไม่ใช่เฮกเตอร์เบเยรินแม้สถิติล่าสุดเนี่ยจะจับได้ว่าฝ่ายหลังเนี่ยเร็วกว่าก็ตาม โดยแบ็กซ้ายชาวสเปนิชผู้นี้ครับเขาว่ากันว่ามีสปีดที่เร็วมากจากการวัดของสื่อกีฬาชื่อดัง โดยเฉพาะใน สี่สิบ เมตรแรกครับเขาบอกว่าเร็วกันกว่าอูเซียนโบลต์ลมกรดชาวอเมริกาใต้เจ้าของสถิติโอลิมปิกซะอีก เจเชื่อเลยนะส่วนตัวเนี่ยวัลคอตคือนักเตะที่เร็วที่สุดของเจ เจหมายถึงวิ่งนะไม่ใช่เรื่องแตก เจ๊เห็นการออกตัวที่สมบูรณ์แบบ แต่มันแตกต่างจากนักวิ่งนะเพราะนักวิ่งเนี่ยมันวิ่งเร็วอย่างเดียว ความพลิ้วไหวนี่นะเจ๊ว่ามันเป็นงานสำคัญของเรา ต้องมีสมองโดยเจ๊เนี่ยต้องมานั่งดูว่ามันเหมือนวิเคราะห์สนามออก แต่ไอการวัด speed เพียงอย่างเดียวเนี่ยเจ๊มั่นใจเลยนั่นมันหน้าที่ของนักวิ่งนะไม่ใช่นักฟุตบอล ไม่เกี่ยวกัน ขอบสนามเพจฟุตบอลวาไรตี้สร้างสรรค์ข้อมูลมันๆแนวใหม่ให้ท่านฟังโดยไม่ต้องเหนื่อยอ่านแม้แต่นิดเดียว สามารถให้กำลังใจแอดมินง่ายๆ ด้วยการกดไลค์คลิปนี้และแฟนเพจขอบสนาม หรือกดแชร์ถ้าท่านถูกใจเอามากๆ ขอบคุณมากครับ